เอาแล้ว อันนี้ออกมาปะ
ออกหน่อยเด้อ
บ่พี่หรือยัง
โอ้ยยกได้ไงไหนจะไปซอยออกเลย
นี่แข่งหลายหลายอยู่ปะ
บ่
หอมอยู่นะ
หอมบ่
ได้กินอยู่
รส
โชคดีนะได้น้ำ ยายปั้มกินมันหอมสองต้นสิเดือดนะ
หอมหอมอยู่แต่มันบ่หอมจัด
มันบ่แม่น มัน
ยอดมะพร้าวนะครับ ยอดมะพร้าวใครอยากได้ยอดมะพร้าว
มันหอมดี
มา
หอมแกงก็หอมอ๋อคันนั้นหอมนะ
แม่น
อันนี้บ่เท่าไหร่ดอก
ฟันยอดมะพร้าวฟันยอดมะพร้าว
อันมะพร้าวไงก็ปลูกอยู่แล้ว อันนั้นต้นอ่ำต้น
โอ้ร่วงบ่จังเทีย
ยัน
ฮะ
ต้นอ่ำต้นทางนั้นนะ4 ปีแล้ว
โอ้ต้นเดียวก็ล้มนะจี
ต้นเดียวต้นนั่นนะต้นต่ำ
เป็นไงดิ
เป็นดอกแล้วก็4 ปีนะ
ค่อยเห็นของเทียนปลูกอยู่กับป้าน้ำไม้น่ะฝรั่งนะ พอน้ำไม้ให้น้ำฝรั่งเบิดบอกข้าวเทียนเป็นด้วยพอดี
เขาไงอะ
ข้าวนี่นะ
เอามันอย่างไฟอ่ะ
บักไส้เห็นดิ
มันอย่างไฟอ่ะ
เพราะว่าท่านน่ะมัน ถ้าเราจองไม่ได้หรอก
ขึ้นอ่ะเนาะ
ฟันเอาอีกสองสามกาบแล้วก็ฟันดูแล
สังหารบักพร้าวสังหารบักพร้าว
นี่ค่ะมันมี สดเนี่ย
โอ้ ยอดอยู่สูงอะไรกัน ก้านมันหลายๆอ่ะ
ตำก็หั่นเยอะ
อาหาร อาหารชั้นยอด ยอดมะพร้าว
ไผ่บอก
ฮะ บักแดง
ผมก็คักเกี่ยวแบบ
ยอดมะพร้าวครับ
ก่อนขึ้นทางวัดน้ำเต็มบ่เห็นข้างหน้าเลย
อาหารชั้นยอด ยอดมะพร้าว มันจังอ่ะ
โหดวะ
มันโหดวะ
โหดวะ
มันโหด มันบ่ พอดีนะ แมงเอียงนะ แมงนีบแมงนีบเขาย่านกันจากแมงนีบนะ โอ้หักอ่อนแล้วนะ
อ่อนแล้ว ข้าวอย่างค่อยกันอยู่
ต้นก็ค่อยเนาะ เอาบ่ เอาไปบนทันที
โอ้พาตรงมันบ่หลาย
บ่เบิดหันละ มันหนักเขามันไปม้วนไปหกบ้านเขา เขาก็พอเอาอยู่ เห็นปะ หรือว่าเดี๋ยว ปลูกเองตัวจะได้กินเนาะ
บ่แพงดอกชอบที่ได้ขึ้นโคนหนึ่งที่ ครับ
ยอดเขาอ่อนเอาอย่างเอาง่ายกว่าบ้านแต่หันเอาฮะ
รักมันค่อยๆนึง
บ้านหมูแดงมันแก่ที่
ข้าวพันนี้บ่ข้าวพันขายเยอะดีกว่า
ยอดมะพร้าว โอ้ หอมหอม แกงคือเสียไปเหรอฮะ พอ
พอกับการนี่
ไงอยู่ เอาบ่ ไงอยู่นะ ขายตั้มคนนี้ก็ไม่ได้เหรอ อยู่ว่างเดียว
โอ้80 บาทนี่บ่แพงแล้ว ว่าที่ได้เป็นยอดเท่านี้นะ5 ปี
เอาไปทันที
เห็นว่าบ่ล่ะ
ฮะ
เห็นบ่ล่ะ
อืม
ยังกบดีอ่ะ
หึ
ยังกบอยู่ส่วนหนาว
วะ
จากขึ้นเป็นพ่อเหรอ โอ้หอมอยู่
ยอดมะพร้าวกับอาหารชั้นยอดครับ ยอดมะพร้าว
ไปที่บ่เนี่ย
บา
ไปที่บ่
บอ
เดินฮอดดอก ตายห้าเลย
ค่าสวนครับค่าสวนค่ามะพร้าวครับ ซื้อมะพร้าวน้ำหอมมาปลูก แต่มันไม่เป็นน้ำหอม
ก็เลยเป็นความสวยจี เป็นส่วนนะเว้ยวะ
เป็นสวนครับ โอ้ หมด ใส่40ต้นหุ่นบ่เกินหุ่นแล้วเนาะ40 50ต้นหุ่นแล้วเนาะ
สองแถวก็10แล้ว
30 40ต้น พร้าวน้ำหอมครับ แต่ไม่หอม
เอาละ อันนี้ออกมาป่ะ
ออกหน่อยเดียว
บ่พี่หรือยัง
โอ้ยยกได้ไงไหนจะไปซอยออกหรอ
นี่แข่งหลายๆอยู่ป่ะ
บ่ เพราะข้าเคยได้ไหล โอ้บ่คุ้มจังไดเนาะเอาบ่ ไปเครื่องตัวเครื่องนี้ก็คุ้มแล้วเนาะ
โอ้ยหักแล้วล่ะ
เด้ ได้หัก
ข้องมึงนะ
โอ้แตกแตกแตก อ่อนดิ มันเปาะ มันอ้ว
หัวน้ำ
หนวดขาวครับ